โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ส่งมอบเงินค่าอาหารเช้า และอาหารกลางวันให้แก่ผู้ปกครอง เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และให้ผู้ปกครองได้นำเงินไปซื้ออาหารให้บุตรหลานในช่วงที่เรียนที่บ้านค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันส่งมอบเงินค่าอาหารเช้า และอาหารกลางวันให้แก่ผู้ปกครอง โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าหลังจากที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการเรียนแบบ on hand จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถจัดอาหารเช้า และอาหารกลางวันให้นักเรียนทานได้ และนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนอยากแบ่งเบาภาระผู้ปกครองอย่างถึงที่สุด จึงคืนค่าอาหารให้ผู้ปกครอง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครองทุกคน และเพื่อให้ผู้ปกครองได้นำเงินไปซื้ออาหารให้นักเรียนในขณะที่เรียนอยู่ที่บ้าน โดยจะส่งคืนเป็นเงินสดทุกเดือน ควบคู่กับการมารับใบงาน เอกสารประกอบการเรียน โดยทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการคืนเงินค่าอาหารของนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยปกติเด็กที่เรียนในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี จะมีข้าวกินฟรีในทั้งเช้าและกลางวันที่โรงเรียน แต่เมื่อมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ เทศบาลเมืองลพบุรีจึงจ่ายเงินค่าอาหารให้ผู้ปกครองนำไปซื้ออาหารให้ลูกได้รับประทานที่บ้าน โดยให้ผู้ปกครองมารับเงินค่าอาหารเป็นรายเดือนที่โรงเรียน นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้าย ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการรายการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ